ชื่นใจ
8 โลครับผม
ดูซิว่าจะอร่อยไหม
โอ้ย
ใจเย็นโดนไปแล้วสิ
ปอกยากมากครับผม ไม่เคยปอกลูก8 โลเลย
อือหือ ระวังด้วยค่ะ
ไม่ระวังกลัวเนื้อจะเละอะไรเนี่ยต้องปอกให้ตรงวิธีด้วย ปอกผ่ากลางปอกนี่ไม่ได้เลยต้องผ่าช่วงกลาง
ทำไมปอกไปกลืนน้ำลายไป อยากกินใช่ไหม ทำหน้า
ปอกยากครับผม
ปอกยากอยู่ระวัง
ไม่ใช่มืออาชีพด้วย มืออาชีพเขารู้แล้วปอกไวกันแป๊บเดียวนะ ปอกนะครับผม
เอาถุงมือไหม นอนแล้วค่ะ นอนผ่าแล้วค่ะ แล้วค่ะ ต้องยอมใส่ถุงมือแล้วนะคะ
โอ้โห8 โลมันลำบากมากครับผม
ไม่ลำบากสิ
ไม่ดีเข้าเนื้อเสียอีก
อาบน้ำด้วย อาบน้ำแบบไม่เอือดิ <laughs> ข้าวมา เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> กินข้าวมา หมดแรงอุ้ยแต่หอมมากนะ เดี๋ยว อุ้ยใกล้แล้วดังแล้ว หนึ่งสองสาม อ้าวอ้า โอเค หมดแรงลิ้นน้อยเลย <laughs> ลิ้นน้อยเลยอ่ะสุกเปล่า โอ้โหจ้วงเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอดูหน่อยได้ไหมอันนั้น
โอ้ยพักเลย หน้าเป็นกระบงเลยรู้เบิกดิ โอ้ยไม่คุ้มเลยถ้าซื้อกินนี่ไม่คุ้มเลยนะ
มันมีแต่เปลือก
เดี๋ยวเขาว่าเอามันหน้า เปลือกมันหน้ามาก โอ้โห มันธรรมดาเปลือกไม่เคยหน้าอย่างนี้นี่หว่าทุเรียนที่ว่าเราเคยกินเนี่ยนะ